I'm like, hey, what's up, hello?
สวัสดีครับพบกับผม shotgunkayTH นะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์กับชายคนหนึ่งที่เขาอยู่บนยากลำบากนี่ปลายอเมซอนอะไรอเมปลาช่อนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับนะก็เข้าไปดูกันเลยครับ โอ้นี่ไงเขาโอ้นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ชื่อเขากันก่อนนะครับผมคุณชื่ออะไรครับ
Uvuvwevwevwe Onyetenyevwe Ugwemuhwem Osas.
ขอชื่อครับไม่ใช่บทสวดนะครับผมอ่ะอีกทีครับ
Uvuvwevwevwe Onyetenyevwe Ugwemuhwem Osas.
เมื่อกี้เพลงหรือชื่อครับ เมื่อกี้ชื่อกูไง โอเคงั้นกูขออีกที
Uvuvwevwevwe Onyetenyevwe Ugwemuhwem Osas.
ชัดยังใครตั้งให้มึงวะเนี่ยพอดีผมได้แรงบันดาลใจมาจากบทสวดอะไรสักอย่างนี่แหละครับอ่ะอย่าไปสนใจมันเลย ผมขอฟังอีกทีได้ไหมครับมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ จัดไป
Uvuvwevwevwe Onyetenyevwe Ugwemuhwem Osas.
โอเคบายครับกูไปสัมภาษณ์คนใบ้ก็ได้
In a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like.